ไปเรื่อยครับถอยไปเรื่อยครับถอยแล้วครับถอยแล้วครับ
ได้หลายไปเลยมัน
เนี่ย คันเราไล่อัดดีดีก็บ่เกินสองร้อยถึงสามร้อย
โอ้แสดงว่าเที่ยวเดียวก็สิเบิดตัว
เบิดใส่อัดไปเบิด
เที่ยวเดียวเบิดนี่ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ทีมงานดีเจอิสระ channel นะครับมาเบิ่งภาพบรรยากาศการเอาเข่าขึ้นรถครับเมื่อนี้ นะครับทั้งเจ้าภาพได้เข่าหลายครั้งอีหลีครับเมื่อนี้ นะครับทีมงานก็กำลัง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับขนเข่าขึ้นรถหกล้อ นะครับโชเฟอร์ก็เป็น โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อพี่หำ นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะครับเบิ่งเข่าที่ละครับว่าเป็นธรรมดานี่ครับนี่ นะครับเกือบสามร้อยกระสอบก็น่าจะเต็มรถหกล้อพอดี นะครับไปชมภาพ ด้วยกันนะครับภาพบรรยากาศการเอาข้าวขึ้นรถนะครับติดตามด้วยกันนะครับ นี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่คือประธานกรรมการนะครับบริหารจัดการ ข้าวเหนียวและข้าวเจ้าจำกัดครับมื้อนี้คักอีหลี ได้รถสิบล้อหนึงครับมื้อนี้ ขอบคุณคุณแม่ครับ ก็ติดตามเบิ่งคลิปนำกัน
ว่าแม่ไปถือ ยืนทายมันได้ไหม ไปยังไปไทยน้ำ
ผมเองมีโอกาสได้มา ช่วยแบกข้าว ขึ้นเล้าซอยเจ้าภาพนะครับเมื่อนี้ทั้ง หนองแว้งต่อตั้งตำบลขุนชาติอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับเจ้าภาพได้ข้าวเยอะกันจริงๆนะฮะ นะครับตั้งแต่ล้านกับ สามสิบกว่าล้านนะครับเป็นมุง ภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นล้าน นะครับแต่มุงก็สามสิบกว่าผืน นะครับกระสอบข้าวก็ประมาณ เกือบสามร้อยกระสอบนะครับวันนี้แบกจนวิ่นครับมื้อนี้ <laughs> มีอะไรทีมงาน นะหลายท่านก็มาช่วยร่วมด้วยช่วยกัน นะครับภาพบรรยากาศวันนี้ นี่ ผู้ซอยถือกล้องให้บัตร อาจจะภาพอาจจะบ่
เอาเอาเอา
ค่อยนั่นปานใดครับ
เอาโอ้ยเต็มที่เลยว่าพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
แกว่งไปแกว่งมาอยู่ภาพก็ได้
โอ้เจ็บ
นะครับบังเอิญผมได้มีโอกาสได้ช่วย นะครับได้แบกน้ำสัมผัสบรรยากาศน้ำนะครับสุภาพสตรีก็จะขึ้น บนเล้านะครับ สุภาพบุรุษจะทำหน้าที่แบกเข่า
พุ่นอ่ะ
นะครับซอยทางเจ้าภาพ แล้วก็จะมีภาพบรรยากาศในช่วงรับประทานอาหารด้วยนะครับมวลซืนโฮเซลน้ำกัน นะครับไปติดตาม ชมภาพ นะครับบรรยากาศด้วยกันนะครับ
เออต้องขึ้นแท็กซี่ ดูทีมงานนะครับโอ้ คนไง
ยังดังกอ อยู่วอนวอน วอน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  หัวใจเสื่อมหัวหางอาวอน ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย ก็เคยลืมมากระถิน ยังกิน
พี่หำพี่หำ
สตอ
ครับผม
ยา
ความรู้สึกเป็นไงวันนี้
โอ้รู้สึกดีใจครับ ภูมิใจมากเลยที่ได้ข้าวเยอะ
ดีใจ ภูมิใจ ได้ข้าวเยอะ
ได้ข้าวเยอะ ตายตายถามไทยก็ตอบไทยตัว
โลไอละว่าดอนพญานาคมาพักละโมเป็นยังบ่คอยรอเกิด
ของแท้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 
ให้รอ เด้อ เออ เออเออเออ
เสียขาด
ใจน้องเป็นได้เดียวยังเดียวคือหน่อยพักแต่หัวใจแพ้ตะวันเป็นลาเฮียลงอ่านให้เปิดนาทีตั้งแต่ จำไว้แน่เด้อ
อาหารเที่ยงแบกเข่าแรง
นี่พี่ชายครับพี่ชาย นี่พี่ชายผมเอง
ตอนที่น้อง
เอากินข้าวอยู่ว่าหรอกมา
พี่
บรรยากาศครับ
เจอ จะนอนก็วันมันก็ยังละเมอถ้าหาไม่เจอพี่จะ ต้องตาย
เนี่ยอะไรครับบ้านครับ
แน่ นอน เจ้าภาพอยู่ใส่ส่งเสียงแน่จ้า สู้เขาเด้อทีมงานเจ้าภาพใหญ่สู้เขาเด้อ สู้แดดเวลาซอยกันเนาะพี่น้อง พอดแน่ก็อดเอาค่ะวันนี้ถือว่าพวงเอาผลกับทางด้านทีมงานเจ้าภาพใหญ่ของเรานะคะ เสียงกีตาร์ พญานาคฝากรักค่ะ หนึ่งผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะคะ
ไม่จะเป็นตา
เพราะว่าแต่ผู้ห่อนห่อนดอกผู้รับกะห่อนคือกัน
ไม่กับฟอนผู้เดียว
พญานาคปากรา คิดฮอดบ่ลืมสิบห้าคำเสียงประชากระหึ่ม ชายคนนั้นแรกเจอกันน้องปลื้มบังไฟแดงผู้บ่ลืมเกณฑ์บังกันกับอาย อายนาปากราคิดฮอดเสมอ กลับถึงเฮือนทุกค่ำคืนนอนเออ จำเสมอคนปากหักคืออายเจอกันริมฝั่งหนองคายลงเห็นน้ำเขาเด้ อายนาเป็นรา
อยู่ใส่กับมวนได้ครับ อยู่ทั้งรถเกี่ยวกับมวนได้ เจ้ามีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจก็มีที่อ่านจดหมายก็ให้ของสั่งซ้ำละบ่อยากมองละมันก็ทอก็ยอมชี